ดูแล้วน่าสนใจเนาะสิ่งที่ดร.อาร์มแบ่งปันความรู้ให้พวกเราชาวฟ้าใสบายสิริวัลทั่วประเทศวันนี้มีมุมที่ปุ้มอดจะดิบขึ้นมาคิดไม่ได้กับคุณผู้ฟัง นั่นก็คือว่าไต้หวันเองจะเลือกตั้งประธานาธิบดีในปี 2024 พร้อมกับประธานาธิบดีไบเดนในขณะที่คะแนนเสียงไบเดนเองก็ตกต่ำเดโมแครตเองก็ทำท่าว่าจะไบเดนอาจจะไม่ต่อแล้วดร.อาร์มก็สะท้อนกลับไปที่ไต้หวันเหมือนกันก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ดูจะราบรื่นดูจะหวานชื่นระหว่างจีนกับไต้หวันเพราะว่าผู้นำอย่างมาอิงฉิวเนี่ยไม่เหมือนไช่อิงเหวินคนปัจจุบันพรรคก็เปลี่ยนไปวิธีมองวิธีคิดก็เปลี่ยนไป แต่รอยร้าวคราวนี้ล่าสุดค่ะดร.อาร์มมันมีข่าวมาเมื่อวานนี้เองว่ากองทัพไต้หวันเนี่ยพร้อมรับมือหากถูกโจมตียุทโธปกรณ์ในมือก็คือระบบต่อต้านการโจมตีทางอากาศที่มีชื่อว่า GDF 006 เป็นอาวุธที่ไต้หวันซื้อมาจากสวิตเซอร์แลนด์ถูกนำมาโชว์เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในช่วงเวลาที่ไต้หวันกำลังเผชิญกับแรงกดดันจากจีนอย่างเข้มข้นและเมื่อสักครู่ดร.อาร์มก็บอกเลยว่า ฐานเสียงส่วนใหญ่คือเกษตรกรหรือคนที่เรียกว่าเชียร์ไช่อิงเหวินเนี่ย ก็ถูก anti ถูก sanction สินค้าไปเรียบร้อยแล้วในอีกมุมหนึ่งตุลาคมปีนี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็จะต่อเป็นสมัยที่3เงื่อนการเมืองเงื่อนเศรษฐกิจ เงื่อนอะไรนะภูมิรัฐศาสตร์ดูเหมือนจะซ้อนไปซ้อนมาดร.อาร์มอยาก แบ่งปันมุมมองตรงไหนให้ผู้ฟังได้รู้จักฟังได้รู้จักสังเกตมากขึ้นค่ะ
คือวิกฤตช่องแคบไต้หวันเนี่ยนะครับเมื่อครั้งก่อนหน้านี้เนี่ย น่าจะเป็นประมาณปี 1996 นะครับ ในเวลานั้นนะครับคุณศิริวัล ก็คือไต้หวันเนี่ยมีการ เลือกตั้งผู้นำ แล้วก็ตอนนั้นก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มีผู้นำที่มีจุดยืน ที่ต้องการจะประกาศเอกราชอย่างเป็นทางการจากจีนนะครับ ตอนนั้นจีนก็เรียกว่าซ้อมรบนี่แหละนะครับแต่ว่าเมื่อครั้งนั้นเนี่ยซ้อมรบเนี่ยหลายคนเอาแผนที่มากางเปรียบเทียบกันนะครับ หลายคนบอกว่าตอนนั้นนี่จีนซ้อมรบอยู่ฝั่งจีนแผ่นดินใหญ่ แต่ว่าครั้งนี้นี่ซ้อมรบปิดเกาะครับซ้อมรบรอบเกาะไต้หวันนะครับก็คือครั้งนี้ยกระดับชัดเจนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากเมื่อปี 1996 แต่ว่าคุณศิริวัลครับ
ค่ะ
ตอนนี้กับปี 1996 นี้มัน ต่างกันมหาศาลเลยนะครับ
ค่ะ
เมื่อปี 1996 เนี่ยงบประมาณ ด้านการทหารของจีนเนี่ย มากกว่าไต้หวันเท่าตัวนะครับ
ค่ะ
คุณศิริวัลไทยสิครับว่าปัจจุบันเนี่ยมันต่างกันแค่ไหน ปัจจุบันนะครับงบประมาณด้านการทหารของจีนเนี่ยมากกว่าไต้หวัน 22 เท่า
โอ้
จาก 1 เท่าตัวนะครับเมื่อ 1996 เนี่ยวันนี้มันช่องว่างเนี่ยมัน 22 เท่าอะครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็เลยบอกว่ามันไม่ balance คือศักยภาพการทหารของจีนเนี่ยมันสูงขึ้นเร็วมาก นะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันจีนมีกองทัพเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อ่า
นะครับ จริงๆตอนนี้นะครับที่พอเกิดวิกฤตเนี่ยหลายคนก็สนใจละเรื่องว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นสงครามขึ้นมาจริงๆเนี่ย แล้วใครจะชนะใช่ไหมครับหลายคนถาม
ค่ะ
เอ๊ะจีนตกลงแล้วชนะแน่นอนหรือเปล่านะครับเอ๊ะหรือว่าสหรัฐจะมาช่วยไหมอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
คุณศิริวัลครับมี think tank ของสหรัฐนะครับชื่อ CSIS เป็น think tank เรื่องยุทธศาสตร์เนี่ยนะครับ ที่มีชื่อเสียง ของสหรัฐเลยเนี่ยได้
ค่ะ
ทำการศึกษาออกมานะครับ ผลการศึกษาก็คือบอกว่า ถ้าเกิดสงครามขึ้นจริงนะครับใครจะเป็นผู้ชนะรู้ไหมครับคุณศิริวัล
ใครคะ
ผลการศึกษาของเขาคือแพ้ทุกคนครับคุณศิริวัล
ไม่มีผู้ชนะในสงคราม
เพราะ ไม่มีเพราะว่าจีนก็ยึดไต้หวันไม่ได้ แต่ไต้หวันนี่ก็คนตายเป็นเบือเลย
ค่ะ โอ
แล้วก็สห้รัฐนี่ก็จะเสียกองทัพทั้งเอเชีย นะครับเพราะจีนบอืมเรือรบจีนบอมฐานทัพสหรัฐได้หมด
อ ม
นะครับ แต่สุดท้ายไม่มีใครได้สิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็จะเสียหายหนักหนาสาหัสมาก
อื
นะครับ
ม
จีนเองเนี่ยแน่นอนก็จะเสีย พลังไปไม่น้อยสหรัฐนี่ก็
ค่ะ
เขาบอกว่าสหรัฐก็ต้องฟื้นฟูกองทัพใหญ่อย่างใหญ่โตเลยโดยเฉพาะ พลังกองทัพในภูมิภาคนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไต้หวันเองเนี่ยก็จะเสียหายมากที่สุด นะครับแล้วก็แต่ว่าเขาบอกใน การประเมินนั้นนะครับว่าแต่ว่าจีนก็จะไม่สำเร็จในการยึดไต้หวัน แต่ว่าแน่นอนนะคุณศิริวัลมันก็มีไม่ใช่แค่
ค่ะ
think tank นี้ think tank เดียว หลาย think tank ก็เคยประเมินนะครับก็มีผลต่างกันไป
อ๋อ
นะครับมากบ้างน้อยบ้างบางอันบอกจีนชนะบางอันบอกสหรัฐน่าจะหยุดจีนได้อะไรก็ตามแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นการประเมินไหนเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะเป็นหายนะทางการทหารของทั้ง3ฝ่าย นะครับแต่ว่าคุณสิริวัลมันไม่ใช่แค่หายนะทางการทหารนะสิ มันจะเป็นหายนะในทางเศรษฐกิจด้วย นะครับ
โอ้
เพราะว่า
ค่ะ
คุณสิริวัลครับยูเครนนี่มี เกิดวิกฤตยูเครน เกิดสงครามที่ยูเครนเป็นวิกฤตพลังงานเป็นวิกฤตอาหาร
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดสงครามไต้หวันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คุณสิริวัลไม่มีสมาร์ทโฟนใช้นะครับ เพราะว่า
<laughs> เซมิคอนดักเตอร์
90%ของชิป ในสมาร์ทโฟนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาจาก TSMC ที่ไต้หวันนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเซมิคอนดักเตอร์นี่เป็นหัวใจของเทคโนโลยีโลก แล้วก็ไต้หวันนี่แหละครับที่เป็นไข่แดง
ค่ะ
ของเทคโนโลยีโลกเลย ก็คือถ้าเกิดว่าไต้หวันเกิดปัญหาขึ้นนะครับ
อือหือ
supply chain เทคโนโลยีโลกทุกอย่างนะครับคือเครื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างเนี่ย smart ต่างๆเนี่ยสมาร์ททีวี
ค่ะ
สมาร์ทโฟนอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องใช้ชิปหมดนะครับคุณสิริวัล
ค่ะ
และถ้าเกิดวิกฤตสงครามที่ไต้หวันจริงๆนะครับเราบอกว่ามันนึกไม่ออกความหายนะต่อเศรษฐกิจโลกเพราะว่า
อือหือ
บริษัทเทคโนโลยีก็จะผลิตสินค้าไม่ได้นะครับ และถ้าเกิดขึ้นใช่ไหมครับเราก็บอกว่า สหรัฐ sanction รัสเซีย สหรัฐก็คงจะต้อง sanction จีน นะครับแต่ว่ารัสเซียเนี่ยมีขนาดเศรษฐกิจประมาณ2%นะครับ
ค่ะ
ของขนาดเศรษฐกิจโลก จีนนี่มีขนาดเศรษฐกิจ18%ของเศรษฐกิจโลกนะครับ
ค่ะ
เกือบ 1 ใน
อืม
5นะครับและจีนก็เป็นโรงงานโลก ถ้าจะคว่ำบาตรจีนเนี่ยผลกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยไม่รู้ว่ามันกระทบจีนหรือกระทบฝั่งคนคว่ำบาตรมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้น
<laughs>
ก็หลายคนก็เลยยังคิดนะครับว่าทุกคนเนี่ยน่าที่จะระมัดระวัง
ค่ะ
เพราะว่าถ้ามันเกิดสงครามขึ้นจริงๆเนี่ยมันมีแต่คำว่าหายนะครับ
ค่ะ